เรายังอยู่กันที่จังหวัดสกลนครนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะนำพสกนิกรชาวจังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่า ร่วมลงนามถวายพระพรและฟังพระธรรมเทศนา พิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร นำหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวจังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่า ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 พร้อมกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์และยังได้ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา พิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติ โดยพระครูสกลปัญญาธรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสกลนคร เจ้าอาวาสวัดศรีวิทยาลัยค่ะ